บริษัทเอามาให้สำรองใช้ก่อน ครับ
เข้ามาหน่อยครับพี่
นี่เลย รับบ่แม่นรับแขกได้ยี่สิบคนมั้งนั่งพร้อมกันยี่สิบคนได้เลย เป็นห้องห้อง entertainment นะครับ โอ้ยข้างนอกก็เล่นน้ำอยู่พุ่นพี่น้องเห็นบ่ เพชรพลอย สนุกสนานวันนี้อากาศดี วันวันนี้อากาศดีไม่ร้อนนะครับ เด็กๆเล่นน้ำ สระว่ายน้ำนี้ทางโครงการเขาก็มาดูแลสัปดาห์ละครั้งนะครับมาทำความสะอาดให้ ใน รวมกับค่าส่วนกลาง ก็คือมีมีค่าส่วนกลางผมก็คิดว่า ถือว่าโอเคมากค่าส่วนกลางไม่แพงแล้วก็ดูแลต้นไม้ดูแลสระว่ายน้ำให้ด้วยนะครับ เจติยา
เป็นตัวใหม่
ทดสอบ
ลองคาราโอเกะ
<laughs> ต้องมีเครื่องเสียงไหมครับ อ่า มันมันใน บี โอ คิว มันมีไอ อ่าไมโครเวฟสองตัวใช่ไหมครับพี่กบ
ใช่ครับ
วางแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีไมโครเวฟสองตัวสองชุด แล้วก็เครื่องกรองน้ำสองชุด
ครับ
ใช่ซิงค์สองชุด
ที่บอยไม่เห็น แค่หมอนอย่างอื่นน่าจะครบหมด
หมดแล้วใช่ไหมมีมีหมอนใช่ไหมบอล
ใช่ฮะ
อ๋อผมเช็คให้
ตอนนี้ก็น่าจะเป็น เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ โครงการเพิ่นมาเบิ่งอันนี้ให้ไปอัน น้ำ
มันซึม
แม่นครับ ชอบโทนสีเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ สีตกแต่งเป็นสีดำ มันดูสบายตาไม่อึดอัด
คุมโทนเทาน้ำตาลดำ
มันได้สองสีแล้วครับผม
ใช่
อืม สี warm
ใช่วอร์มกับคูล
ฮะ
ไปชกกับพ่อเลยชกเลย เอ๊ะ
ยกยก
ไปช่วยไปช่วยเพชรไปช่วยเพชรแล้ว
ยกยกอืม อืมยกไหม
กลัวไหม
กลัวไหม กลัวไหม ไม่กลัวหรอก กลัวไหม กลัวไหม
อย่าไปปนกันนะ ดีนะอย่าไปปนกัน
แม่ช่วยด้วยเหรอ
เต่าโอ้ยเต่าโอ้ย เต่ามีครับ
เออตอบไปสิคะ
แสงสวยสวย
ทีวีภาพสวย
เอาเอา เอาเต้นเต้นเต้นยังไง โอ้แตกแล้วเนาะตอบ
เป็นห่านหมอลำสิ่งไปแล้ว
เตาสายต้องสายเอวอย่างนี้ โอ้ยหาซะเนาะ เป็นกระจกอะไรเลยเนี่ยอะไรนี่
ดีที่มันเป็นที่นอน
เอาชกชกกันเร็ว อาชกกันสองคนหนึ่งดูพ่อจะ
ลูกเจี๊ยบน้อยลูกเจี๊ยบน้อยเธออยู่ไหน เจ้าอยู่ไหน
มันจะมันจะถึง เต้นไปเต้นเต้น
เก็บร้อนไปไหนเนี่ย
ไหน
โอ้โอ้สิตกเวทีได้ไหน ไว้
มากับแก่ เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> โอ้ อ่าน้องพลอยเต้นสวยยังเลยอ่าน้องเพชรเต้นลูก